ศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี Kick off ล้างตลาดให้ถูกวิธีตามหลักสุขาภิบาล เน้นย้ำช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคนะคะ ควรล้างตลาดอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ส่วนแผงอาหารสดต้องล้างทุกวัน ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคป้องกันโควิด-19 จากกรณีเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานายสฤษดิ์ วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นชายไทยอายุ 47 ปี ชาวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี อาชีพค้าขายมีประวัติเกี่ยวข้องกับตลาดไทยจังหวัดสมุทรสาคร และได้เดินทางมายังจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ก่อนจะเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลวารินชำราบเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2563 ผลการตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 2 ราย คือภรรยาและลูก ซึ่งผลการตรวจหาเชื้อภรรยาและลูกอยู่ในรอบแรกยังไม่พบเชื้อนั้น ช่วงบ่ายวันเดียวกันนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 พร้อมด้วยนายสฤษดิ์ วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่รณรงค์ล้างตลาดเพื่อป้องกันโควิด -19 ณ ตลาดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้โครงการ Kick Off ล้างตลาดให้ถูกวิธีตามหลักสุขาภิบาล เน้นย้ำช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรค ควรล้างตลาดอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันและทำความสะอาดขณะเดียวกันพบว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ผู้ประกอบการตลาดตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าในตลาด และตลาดต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมีความตื่นตัว และปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 ได้ขอความร่วมมือกับเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ล้างตลาดตามหลักสุขาภิบาลอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ส่วนแผงอาหารสดต้องล้างทุกวันเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 เนื่องจากตลาดสดเป็นแหล่งจับจ่ายสินค้าของประชาชนในจังหวัด และตลาดขนาดใหญ่บางแห่งเป็นตลาดค้าส่งวัตถุดิบไปยังตลาดอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงและจังหวัดอื่นๆด้วย
ทางพื้นที่ได้ดำเนินการแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ไปด้วยกันนะครับณตอนนี้เจอ1รายก็ สร้างความตื่นรู้ให้กับพวกเราถึงแม้จะมีหรือไม่มีในข้างหน้า ขึ้นอยู่กับทิศทางที่พวกเราจะได้วางกับทางพี่น้องประชาชนให้เกิดความร่วมมือ คีย์สำคัญที่สุดที่มากๆก็คือการสื่อสาร นะครับอันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ผมในฐานะโฆษกสบคใช้เวลา 11:30 น.
เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่จะได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนโยบายตรงจากท่านมาถึงพี่น้องประชาชนฝั่งต่างๆเหล่านี้ ก็จะพยายามรีบมีอะไรก็จะเชื่อมต่อมายังพื้นที่โดยเร็วที่สุดนะครับก็ขอพวกเราได้รับฟังกันส่วนในพื้นที่ก็ต้องฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งก็เชื่อว่าในพื้นที่เราก็จะมีระบบการสื่อสารโดยตรงถึงพี่น้องประชาชนก็ขอให้รับฟังแล้วก็ทำให้เป็นประจำสม่ำเสมอเพื่อให้เราปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกันนะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรอย่างไรนะครับทางจังหวัดก็จะใกล้ชิดกับท่านสามารถที่จะตอบข้อซักถามได้นะครับในเบื้องต้นขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
ทั้งนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 ได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประกอบการร้านอาหารโต้รุ่งสินราชบุตรเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อเน้นย้ำให้ตลาดและผู้ประกอบการร้านอาหารปฏิบัติตามแนวทางกรมอนามัยในการป้องกันโควิด -19 ด้วย